รู้จักกระแตโฟร์ทีนใช่ไหมคะ เปิดใจสาวแต่ ใครเคยได้ยินประมือประมือเดี๋ยวหนักร้อยฟัง
โอ้โห
ทันสมัยกริกทันสมัยกริกเห็นไหมอินเทรนด์สุดๆ เดี๋ยวแม่จะร้องให้ฟัง
ค่ะ
ทำท่าให้ดูให้มันโฉบเฉี่ยวเปรี้ยวแตกไปเลย music
รุ่นแกเปิด
น้องสาวรุ่นน้องคุณห้ามสมัครกระนาเวทไปเราอกกันเอาน้ำหน้าไหน
คุณแม่
อะไร อะไร
คุณแม่คะ
โอ้ยตาย โวยวายซะเสียงดังแม่ตกใจหมดเลย
กระแตโฟร์ทีมีกระท้อนหน้าแว่นด้วยเหรอคะ
บ้าเหรอจะมีเหรอมันไม่มีนะกระแตโปรตีนไม่ถือกระเพาะหน้าแว่นหรอกบ้าใครเอาเจ้าจี้มะเขือเปราะมารวมกับกระแตโปรตีนบ้าไปแล้ว
ก็คุณแม่ร้อง ก็คุณแม่ร้องอยู่เมื่อกี้น่ะได้ยินน่ะ
ไม่มีแกหูบาดแล้วนั่นเอ้ย
อ๋อ
หนูก็ได้ยิน
ได้ยินอีกแล้วพวกมึงได้ยินไหมเนี่ย
ขออีกเที่ยวหนึ่งขออีกเที่ยวหนึ่ง
หูเป็นหูกระทะเชียว
หูกระทะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคะ
อ๋อ
อ่ะงั้นขอใหม่
ถ้าเธอมันต้องเลยอ่ะ คุณ กระนาเวทไทยเรา อาบน้ำ
เอ้า
เอาคุณทองนะ
ว้าย
แม่
เจ้าจี้มะเขือเปราะมาไงวะเนี่ย
เพลงนี้อีสามคนมันก็ร้องได้
จริงเหรอ โอ้ยตายไม่น่าเชื่อว่านกขุนทองจะมายุ่งกับกระแต นี่
คุณแม่คะ